สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครับขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีจะนำท่านสู่ในเรื่องของอาหารการกินและของฝากของที่ระลึกของจังหวัดสุพรรณบุรี พอมาถึงจังหวัดสุพรรณบุรีถ้าเอ่ยถึงอาหารการกินโดยเฉพาะขนมไทยจะต้องนึกถึงสาลี่จะต้องจะต้องนึกถึงขนมลูกเต๋านะครับหรือแห้วหรือสมบังของเมืองสุพรรณนะครับแต่วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมรายการนะครับเข้ามาสัมผัสอีกมิติหนึ่งซึ่ง ทุกคนอาจจะไม่ได้คิดว่าสุพรรณมีร้านขนมหวานหรือกลุ่มแม่บ้านขนมหวานนะครับแล้วกลุ่มแม่บ้านขนมหวานที่นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ธรรมดาทั่วๆไปนะครับเพราะว่าขนมหวานแต่ละอย่างแต่ละชนิดที่ทำของกลุ่มแม่บ้าน ป่าพฤกษ์นะครับเป็นกลุ่มแม่บ้านงานครัวในโครงการสายรักนะครับซึ่งถือว่าเป็น กลุ่มแม่บ้านที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ผลิตขนมเนี่ยส่งจนทั่วประเทศ ตลอดจนในรั้วในวังยังต้องสั่งไป เสวยกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งของกลุ่มแม่บ้านขนมหวานป่าพฤกษ์แห่งนี้ จะมีความสำคัญโดดเด่นตรงที่ งานเทศกาลต่างๆควรใช้ขนมอะไรเป็นงานมงคลใช้ขนมอะไรเทศกาลสงกรานต์ควรใช้ขนมอะไรนะฮะเข้าพรรษาออกพรรษาควรใช้ขนมอะไรแต่ละอย่างแต่ละชนิดมีความหมายทั้งสิ้นวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานกลุ่มนะครับคุณป้าสุชารัตน์โพไพจิตรนะครับซึ่งเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านนะครับตลอดจนคุณลุงมานิตโพไพจิตรนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มนะครับร่วมออกรายการกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะจะได้มาแนะนำว่า มีขนมอะไรบ้างและแต่ละขนมเนี่ยมีความหมายอย่างไรทุกวันนี้เด็กไทยเองเยาวชนคนไทยเองเนี่ยทานขนมต่างๆเนี่ยก็ทานด้วยความอร่อยอร่อยแต่ไม่รู้ความหมายสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับและแต่ละเรื่องแต่ละราวล้วนมีความหมายในวิถีไทยมรดกไทยวันนี้เราไปสัมผัสอีกมิติหนึ่งของความหมายของขนมไทยของกลุ่มแม่บ้านป่าพฤกษ์ท่านก็จะพบกับความมหัศจรรย์ว่าขนมไทยที่จริงแล้วซ่อนภูมิปัญญาและความหมายต่างๆเอาไว้ปรัชญาในการดำรงชีวิตต่างๆมีอย่างครบถ้วนเชิญได้ไปสัมผัสกับท่านทั้งสองครับ